คีย์ให้ดูแล้วกันนะครับ จริงๆใบนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับใบเบิกวัตถุดิบเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องของการเบิกวัตถุสิ้นเปลืองหรือพวกเบิก supply เนี่ยเราแยกมาเป็นอีกเมนูเพื่อจะได้ตรวจสอบง่ายนะครับซึ่ง สองเมนูนี้นะครับเบิกวัสดุสิ้นเปลืองกับ รับคืนจากการเบิกรับคืนจากการเบิกวัสดุสิ้นเปลืองเนี่ยเป็น option นะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะ คีย์ให้ดูนะครับ นะครับ F3 เพิ่มนะครับ หน้าจอของการเบิกวัตถุสิ้นเปลืองเหมือนกันเลยกับเบิกวัตถุดิบเห็นไหมครับ เพียงแต่ว่าตัวย่อตอนนี้เป็น WX นะครับ เลือกคลังที่จะเบิกนะครับ เราไปใช้อันนี้ไม่มี ครับ
ต้องลงเครื่องนั้นก่อนนะคะเครื่องนั้นลูกค้าเต็ม
อ๋อแล้วเข้าใหม่
ลูกค้าเต็ม ให้ออกแล้วเข้ามาเพราะว่า
ไม่ล้างไปแล้วหรือยัง
ล้างแล้วค่ะแต่เครื่องนี้เต็มอีกรอบนึง ล้างเครื่องนู้นแล้วเครื่องนี้มาเต็ม
เครื่องนี้ก็ต้องล้างเหมือนกัน เนี่ยนะครับ แล้วก็ เลือกสินค้าที่เราต้องการจะเบิก นะครับ อันนี้เบิกกล่องนะครับ แล้วก็จำนวนที่เบิกนะครับ 10 กล่องนะครับ ถามว่าอ้าวบริษัทเราไม่ได้มีเมนูนี้ ไม่ได้ซื้อ option นี้ไปทำยังไง ก็คือ ไปคีย์ในเมนูเบิกวัตถุดิบนะครับเหมือนกันเท่านั้นเอง นะครับคือรายการของเรามันยังไม่เยอะไม่ถึงกับต้องแยกเมนูก็ยังไม่ต้องซื้อ option นะฮะ อนาคตถ้ารายการมันเยอะมากเราอยากแยกเมนูชัดเจนเรามีคนคีย์เบิกวัตถุดิบ1คนคนเบิกกล่องแพ็กเกจอีก1คนอย่างเงี้ย ค่อยซื้อ option นะครับค่อยซื้อ option ใช่รายการเป็นพันใบเลยต่อวันอย่างเงี้ยโอ้คีย์ไม่ไหว แยกเมนูกันดีกว่าค่อยซื้อ option ตรงนี้เพิ่มนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือคีย์รวมกับเบิกวัตถุดิบไปก่อนได้ อันนี้คือเบิกวัสดุสิ้นเปลืองนะครับ ทีนี้เบิกไปแล้วถ้าเกิดว่าใช้ไม่หมดเราจะมีเรียกว่าการรับคืน นะฮะก็จะมีรับคืนวัตถุดิบรับคืนวัสดุสิ้นเปลือง นะฮะคีย์ให้ดูเหมือนกันนะครับ ซึ่งการรับคืนก็จะกลับด้านกับการเบิกนะฮะ ก็คือเลือกคลังระหว่างทำหรือคลังผลิต นะฮะ คือตัวที่เน้นก็คือ นะฮะจากคลังเนี่ยแหละว่า รับคืนออกจากคลังไหนนะครับ มาเน้นช่องนี้แทนช่องล่างนะครับ แล้วก็เลือกสินค้าที่รับคืนมานะครับ อันนี้ <coughs> แบตเตอรี่นะครับ ผมมองไปมองมาข้ามไปหนึ่งเมนูเลยเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมคีย์เมนูที่มันไม่มีให้หมดก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคีย์รับสินค้าพร้อมกันจะได้ทีเดียวนะครับ แบตเตอรี่3ก้อน แบบนี้นะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ แล้วก็รับคืน <coughs> วัสดุสิ้นเปลือง นะครับ วางไว้ที่วันนี้แหละนะครับ หน้าจอเหมือนกันเลยถ้าเราสังเกตเห็นไหมครับ เพียงแต่ว่าเราต้องใจว่าเข้าใจ concept เข้าคลังออกคลังให้ถูกว่า เมนูนี้เน้นคลังเข้าคลังเมนูนี้เน้นออกคลังนะครับ อันนี้กล่องเนี่ยก็เอากล่องมาคืนนะฮะเบิกไปใช้ไม่หมดนะครับ จำนวน3กล่อง นะครับ
ไม่รู้จัก เออมันก็ไม่เข้า ดู
ส่วนมากเนี่ยเบิกก็คือเบิกเอาไปใช้แหละแต่แผนกต้องคือใช้ไปเรื่อยๆมันจะคืนตอนสิ้นเดือนที่เราต้องนับสต็อกไง ครับไม่ใช่ว่าเบิกไปวันนี้พรุ่งนี้เอามาคืนแล้วก็พรุ่งนี้เบิกต่ออย่างเงี้ยคงไม่ได้ขยันคีย์ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเป็นช่วงที่เราปิดสต็อกเนี่ยโอเคใช้หมดก็ต้องเอามาคืนเพื่อจะได้ปิดยอดสต็อกนะฮะคอนเซ็ปต์เหมือนกันทั้งวัตถุดิบทั้งสินค้าทั้งแพ็กเกจนะครับ เราจะไปรับสินค้านะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มี2ใบนี้ แล้วมีเคสรับคืนทำยังไงนะครับ เราก็คือไปคีย์ในเมนูรับสินค้านั่นแหละเป็นเคสรับคืนเท่านั้นเอง นะครับ จะไม่ง่ายก็คืออันไหนที่เป็นการเบิกหรือตัดสต็อก นะฮะเข้าเมนูเบิกวัตถุดิบ อันไหนเป็นการที่เพิ่มสต็อกไม่ว่าจะเป็นเพิ่มจากการผลิตเสร็จแล้วหรือใช้ไม่หมดเบิกไปใช้ไม่หมดเอามาคืนก็เข้าเมนูรับสินค้า สอง concept ง่ายๆนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเอาตามเคสก่อนนะครับ
ไหน ข้อสี่ วันที่สี่
ครับ
รับสินค้า
เดี๋ยวเราคีย์ รับตัว สินค้าเครื่องสำรองไฟนะครับ เข้ามานะครับ
วันที่เขารับสิน
เมนูนี้นะครับเมนูแรกเลยครับ การรับสินค้านะครับ เลือกช่วงวันที่แล้วก็โอเคเลยครับ ก็เพิ่มนะครับ ผมไม่เลือกวันที่แล้วกัน นะครับ <coughs> ครับรับเครื่องสำรองนะครับ สองเครื่อง
ราคาคือมัน
ครับแล้วก็เซฟนะครับ
แต่ว่า ราคาคือไม่เท่า
อ๋อขอโทษ กดเซฟไว้ไปหน่อย ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ก็แก้ครับ 4,300 โอเค คืออย่างที่บอกว่าเคสที่เรารับสต็อกเข้ามาเนี่ย นะฮะหรือว่าเวลาที่เราผลิตเสร็จเนี่ย ต้นทุน FG เราต้องใส่เองครับ
เจ็ดเครื่อง
ฮะ
เจ็ดเครื่อง
ผมว่าผมอาการหนักนะ ครับขอบคุณครับ7เครื่องเครื่องละ 4,300 นะครับ แบบฟอร์มไปรับ นะครับ
ตัวเลข
โอเคครับอันนี้คือฟอร์มมาตรฐานนะครับ
เราก็มีสาม ไม่มีสาม
อันนั้นฟอร์มอะไรฮะ
ดูค่ะ ของบริษัทของที่บริษัท
ทำไมมันดูโล่งๆนะ
อันนี้นี่แบบ ในซีดีนะ ซีดี
อ๋อน่าจะเป็นฟอร์มมาตรฐานของ CD ครับ ใบนี้เสร็จไหมครับ เดี๋ยวให้เราคีย์อีก2ใบที่ผมคีย์ไปแล้วเมื่อกี้ฮะก็คือ ไอ้รับคืนจากการเบิกอะ K004 กับ K005 ครับคีย์ในใบนี้เลยครับ ครับ เพราะว่าเราไม่มีเมนูรับคืนจากการเบิกใช่ไหมเราบอกว่าให้มันใช้เมนูนี้ก็ F3 เพิ่มคีย์เองได้เลยครับ
ที่สามเราก็ยังไม่ได้
ของวันที่5กับวันที่6อะครับ